สวัสดีค่ะ มาพบสาวอุบลเมืองดอกบัวอีกแล้วจ้ามื้อนี้มากินของหวานค่ะ ลอดช่องค่ะ ลอดช่องแตงไทย แตงไทยลอดช่องค่ะ อากาศร้อนๆจังซี่เนาะค่ะเนาะมากินนำกันจ้า ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สาวอุบลนี้ด้วยจ้าเด้อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะ มาค่ะมากินค่ะมากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ แตงไทยค่ะ แตงไทย แตงไทยลอดช่อง หอมหอมจ้ะแตงไทยจ้ะ ลอดช่องได้มาจากตลาดจ้ะ น้าเพิ่นซื้อมาฝาก เพิ่นว่าสาวอุบลเฝ้าแม่ เพิ่นก็เลยซื้อมาให้ค่ะ ลอดช่อง ช่วงนี้โคโรนาก็ระบาดเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดินทางไปไสก็ใส่แนวปิดปากด้วยจ้า กินนำกันจ้า แตงไทยเหนียวดีดีจ้ะ ซื้อมาจากตลาดตลาดเจริญศรี ซื้อยกถุงเลยจ้ะ ถุงละเจ็ดสิบบาท แต่หลายอยู่จ้ะ ถุงละสิบโลนั่นแหละ ซื้อมาไว้ให้แม่เลาอะครับ ได้กินกับข้าวนำ ช่วงนี้ข่าวข่าวกันเนาะค่ะเนาะ รุนแรงแฮง เป็นตาย้านเด้อจ้ะ นี่สาวอุบลก็เดินทางกลับวันที่สิบสองนี่จ้ะ สิบสองมีนาก็สิไปพักเครื่องอยู่สิงคโปร์ สิงคโปร์แฮ่งแม่นหม้องมันเลยจ้ะบาดนี้ หม้องมันเลยสิงคโปร์นี่ แต่ว่ามีผ้าปิดปากแล้วแบบสี่ชั้นพู้นค่ะ ป้องกันเนาะจ้ะเนาะ เที่ยวนี้คือสิบ่เลื่อนตั๋วอีกดอกจ้ะ เที่ยวก่อนเลื่อนออกมาจากวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันที่สิบสองมีนา กับพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ส่งข่าวมาบอก พ่อใหญ่ ออสเตรเลียบอกว่า ใกล้ๆที่ทำงานฉันนะตึกข้างกันนะ เขาเป็นแล้วว่าซั่น ฉันละกลัวว่าซั่น ก็เลยบอกว่าใส่ผ้าเด้อว่าซั่น ใส่ผ้าปิดปาก ก็ล้างมือบ่อยๆ บอกเลานะ เลาส่งข่าวมาบอกว่าตอนนี้อยู่ออสเตรเลียก็มีแล้วว่าซั่น อยู่ข้างที่ทำงานฉันว่าซั่น แต่ว่าบ่แม่นตึกเดียวกัน คนละตึกว่าซั่น พ่อใหญ่ว่า น่ากลัวเนาะจ้ะเนาะ เราก็อยู่บ้านนี่แหล้ว บ่ไปออกไปข้างนอก กินตามมีตามเกิดแหล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สาวอุบลกินของหวานจ้ะ แตงไทยลอดช่องค่ะ หวาน แซ่บ บ่มีความสิเว้าเอาโลด มันแซ่บ ก่อนสาวอุบลสิกลับนี่ต้องกินแบบ อิ่มๆอัดๆเข้าก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะมันสิหากินแนวนี้บ่ได้นะ กลับออสเตรเลียแล้ว อืม ของหวานยั่วๆจ้า <laughs> แข้งถ้วยแล้ว มื้อนี้สาวอุบลลาไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวอุบลนี้ด้วยจ้าเด้อ มื้อนี้สวัสดีค่ะ